ณ บัดนี้ อาตมาภาพจักได้แสดง พระสัทธรรมเทศนาในโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ เนื่องในวัน มาฆบูชา มอบเป็นโอวาท ที่สำคัญมาก แก่พระอรหันตสาวก 1,250 รูป ที่ต่างมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ณ วัดเวฬุวัน คืนวันเพ็ญเดือนสาม เมื่อ 2,500 กว่าปีมาแล้ว คืนวันนั้น เป็นคืนที่สงบเย็น เป็นคืนที่ฟ้า สว่างไสว ด้วยดวงดาวด้วยแสงจันทร์ ที่สุกสกาวบนนภาอากาศ บรรยากาศในคืนวันนั้นเต็มไปด้วย เสียงของสิงสาราสัตว์นกร้อง นกกลางคืน ประทีปที่แวดล้อมรายล้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แสงวาววับ กลิ่นควันของธูป ที่ไล่ยุง หอมหวนทวนลม กระจายไปทั่ววัดเวฬุวัน สวนไผ่ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอยู่ในบรรยากาศ ที่พร้อมจะ ให้โอวาทแก่ภิกษุสงฆ์ โดยเฉพาะ ซึ่งโอวาทนั้น พระพุทธองค์ได้ทรง มอบเอาไว้เป็นพิเศษก็คือ สัพพปาปัสสะอกรณังกุศลสูปสัมปทา สจิตตปริโยทปนังเอตังบุทธานสาสนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง การยังกุศลให้ถึงพร้อม การชำระจิตของตัวเองให้ขาวรอบให้สะอาดให้ผ่องใสให้บริสุทธิ์จากอารมณ์ขุ่นมัวทั้งหลาย เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ หลักการก็มีอยู่ สั้นๆเพียง3ข้อละชั่วทำดี ทำใจให้ผ่องใส นอกจากนั้นก็ยังมี ข้อปฏิบัติ ที่มีความสำคัญมาก เป็นขั้นตอนหรือหลัก วิธีปฏิบัติเพื่อที่จะให้เกิดการละชั่วทำดี ทำใจให้ผ่องใสนั้น จะต้องทำอย่างไรบ้าง พระพุทธองค์ก็ตรัสสอนว่า ขันตีปรมังตโปตีติขา นิพพานังปรมังวดันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง ความอดทนคือขันติ เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง นะหิปปชิโตปรูปคาตีผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต สมโนโหติปรังวิเหทยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย อนุปวาโทอนุปคาโตการไม่พูดร้ายการไม่ทำร้าย ปาติโมกเขจะสังวโร การสำรวมใน พระปาติโมกข์ มตัญญุตาจะภัตตสมิงความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค ปันตัญจะสยนาสนังการนอนการนั่งในที่อันสงัด อธิจิตเตจะอาโยโคความหมั่นประกอบ ในการทำจิต ให้ผ่องใส การฝึกจิตยิ่ง เอตังพุทธานสาสนัง ธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ท่านสาธุชนทั้งหลาย ในบรรดาหลักปฏิบัติที่พระองค์ทรงให้โอวาทแก่ พระภิกษุนั้น มันมีอยู่ข้อสำคัญอยู่ ข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นหัวใจ ที่สำคัญทำให้ข้ออื่นๆเนี่ยเป็นไปได้ นั่นก็คือขันติความอดทน ทรงสอนให้คน มีความอดทน อดทนต่อกัน อดทนต่อ ดินฟ้าอากาศ อดทนต่อคนด้วยกัน แม้แต่คนที่สามัคคีกันแล้วก็ยังต้อง อดทน ที่จะรักษาความสมัครสมานสามัคคีต้องอดทน คำว่าอดทนนี้ แปลมาจากคำว่าขันติ ก็แปลว่าความอดทนนั่นแหละ อดทน มีคำที่น่าพิจารณาอยู่สองคำคืออดกับทน อดแปลว่าอยากได้แต่ไม่ได้ ทนแปลว่าไม่อยากได้แต่ได้ ในชีวิตของเรานั้นมีสิ่งที่เราอยากได้แต่ไม่ได้เยอะแยะมากมาย ในชีวิตจริง ทุกคนมีความอยากด้วยกันทั้งสิ้น คนที่อยากได้มือถือ คนที่อยากได้กล้องตัวใหม่ คนที่อยากได้เสื้อผ้าเครื่องประดับ แก้วแหวนเงินทองรองเท้า คนที่อยากได้รถรา ยานพาหนะ ก็มีความใฝ่ฝันว่าวันหนึ่ง เราจะขยับขึ้นมา ถ้าเป็นครูบาอาจารย์เรียนหนังสือ จบแล้วก็อยากจะรับราชการบ้าง อยากจะประกอบอาชีพของตัวเองบ้าง อยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่ง อยากจะได้บ้าน อยากจะได้ครอบครัวที่อบอุ่น อันนี้ก็ต้องอดทน เพราะ มันจะยังไม่ได้ตามที่เราอยากได้ แต่บางสิ่งบางอย่าง เราต้องทน ทำไมถึงต้องทน เพราะว่า เราไม่อยากได้แต่มันได้ เราต้องทนดูแลทนรักษา ทนรักษา ทนภาคเพียร เช่นคนที่อ้วน น้ำหนักเกินเพราะว่า ทนต่อ รสชาติที่ยั่วยุของอาหารไม่ได้ ไม่ไหว ก็เลยเป็นโรคอ้วนต้องทน ไม่ได้ทนอยู่นะ ไม่ได้ทนอยู่กับความอ้วน แต่ทนไปออกกำลังกายฟิตร่างกาย ทนวิ่งทน ขยับเขยื้อน เดือนหนึ่งสองเดือนผ่านไปจนกว่าจะได้ ลดน้ำหนัก ตามที่ต้องการ ทนเหนื่อย ถ้าเราไปปีนภูเขา เช่นภูกระดึง เราก็ต้องทน เพราะว่าไม่มียานพาหนะใดขึ้นไป ไม่มีกระเช้า ไม่มีคนแบกคนหาม ก็อาศัยร่างกายของเราแขนขาของเรา พละกำลังที่เรามีอยู่นี่แหละ ต้องทน ทนเนี่ยมีความหมายที่สำคัญมาก ทนอยู่กับสิ่งที่เราไม่ชอบ เช่นครอบครัวเราบางทีเนี่ย เกิดความไม่เข้าใจกัน เกิดความทะเลาะเบาะแว้ง ระหว่าง ญาติต่อญาติ ระหว่างพ่อแม่ต่อพ่อแม่ พ่อแม่กับลูก แต่ตัดกันไม่ขาด บางครั้งเราก็เห็นข่าว ว่าแย่งชิงทรัพย์สมบัติ มรดก พินัยกรรม แต่ก็ตัดไม่ขาดนะ เพราะเป็นญาติกัน ฉะนั้นคำว่าทนเนี่ย มีความหมายที่ยิ่งใหญ่มาก รถที่ราคาแพงเพราะว่าทน ทนต่อการชน ทนต่อการบรรทุก ทนต่อการแบกรับภาระ คนที่จะเป็นใหญ่ เขาก็ใช้คนที่ทน ทนแดด ทนฝน ทนร้อน ทนดุ ทนด่า ทนว่า ทน เคี่ยน ทนฝึกฝน ทนต่อการฝึกฝน ถ้าทนต่อการฝึกฝนได้ ก็จะประสบความสำเร็จ เมื่อสองคำนี้มารวมกันแล้ว อดทน จึงมีความหมายว่า จะทำให้เกิดความสำเร็จ จะทำให้เกิดความสมปรารถนา อาตมาภาพไป สนทนากับ นักปราชญ์ท่านหนึ่ง ท่านเล่าให้ฟังว่า ท่านเจ้าคุณรู้ไหมว่า คำว่าอดทนเนี่ยภาษาจีนเนี่ย มันมีนัยยะลึกซึ้งมีอักษรอยู่สองตัว คือคำว่าเริน ซิงเรินแปลว่าใบมีดโกน ซิงแปลว่าหัวใจ เขาอธิบายปรัชญาของคำนี้น่าฟังมาก เขาบอกว่าถ้าเราอดทนใบมีดโกนก็จะไม่บาดหัวใจ แต่ถ้าเราไม่อดทนใบมีดโกนก็จะบาดหัวใจเรา นั่นหมายความว่า สิ่งที่เราปรารถนา อยากได้ก็จะไม่ได้ สิ่งที่เราไม่อยากได้ทนต่อไปประเดี๋ยวก็ แก้ปัญหาต่างๆได้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงสอน ธรรมะข้อแรกเลยที่จะทำให้เกิด ผล ในการประกาศศาสนา นั่นคือสาวกของพระองค์ต้องอดทนนะ ต้องเดินทางไกล ต้องหิว อย่าเป็นพระตะกละ อย่าเป็นพระเห็นแก่กิน เห็นแก่นอน ต้องฝึกจิต ไปแล้วอย่าไปรบกวนใคร อย่าไปทะเลาะใคร ไปแล้ว ต้องเกื้อกูลประชาชน อย่าไปเบียดเบียนประชาชน เป็นโอวาทที่สำคัญมาก คือขันติ ขันติปรมังตโป ตีติขา มีความอดทนอดกลั้น ต่อสภาวะแวดล้อมหลายสิ่งหลายอย่าง บางทีเนี่ย ถูกเขาปาก้อนหิน ถูกเขาด่า ถูกเขาว่าเปรียบเปรย เราก็จะหนีทันทีเลยไม่ได้ ต้องอดทน บางครั้งก็ต้องทนฟัง ทนแก้ไข ให้เย็นเข้าไว้ ไม่เอาร้อน ไปปะทะร้อน เขาร้อนมาเราก็เย็นกลับ อันนี้เป็นข้อที่มีความสำคัญมาก ข้อที่สองที่อาตมาภาพอยากจะพูดในที่นี้ ก็คือคำว่า นิพพานังปรมังวดันติบุทธา พระพุทธเจ้าทั้งหลายหรือผู้รู้ทั้งหลายเนี่ย กล่าวว่า พระนิพพานหรือการดับ ไฟกิเลส มันเป็นบรมธรรม คำว่านิพพานคำนี้ ไม่ได้มีความหมายว่า หมดกิเลส บรรลุมรรคผลนิพพาน หมดกิเลสกระดูกเป็นพระธาตุ ใสเป็นแก้ว เหาะเหินเดินอากาศมีอภิญญา ไม่ได้หมายความว่าเป็นภพภูมิ อีกภพภูมิหนึ่งหลังจากตายไปแล้วเพราะหมดกิเลส แต่คำว่านิพพานคำนี้ เป็นคำพูดง่ายๆ ธรรมดาธรรมดานี่แหละ แปลว่าอะไร พระองค์ทรงเปรียบเทียบ ว่าราคะโทสะโมหะ อิจฉาพยาบาทเนี่ยเป็นไฟ ที่เผาใจเราให้ร้อน เราต้องดับมันให้ได้ ทุกครั้งที่เราเหยียบเบรกดับทันสาดน้ำเข้าไป ไฟดับ น้ำต้มไฟ ไฟก็ดับน้ำ น้ำต้มไฟให้เดือด น้ำก็ดับไฟ ให้มอดเหมือนกัน แก้กันไป ทุกครั้งที่เราดับได้ เกิดราคะดับทัน เกิดโทสะดับทัน เกิดโมหะโลภะโมหะดับทัน นิพพานเกิดทุกครั้งเลย เพราะนิพพานตัวนี้แปลว่าดับ ไฟ เหมือนกับ เกิดไฟขึ้นมา เผาไหม้ตึกรามบ้านช่อง ห้องหอทั้งหลาย รถดับเพลิงมา นักดับเพลิงมา ดับไฟทัน ไฟก็ไม่ไหม้ ไม่ลุกลามไปห้องอื่น สะพานไฟก็มี คัทเอาท์ตัดทัน หรืออุปกรณ์ดับเพลิง สีแดง กระป๋องสีแดง เปิดแล้วดับทัน นั่นก็แปลว่าเพลิงไม่ลุกลาม เกิดนิพพานขึ้นมาในงานนั้น เป็นนิพพาน ในสถานการณ์ นั้นๆ ศึกสงครามเป็นไฟไหม เป็น เช่นกรณีเกิดขึ้น ที่เราเห็น ในยุโรปในตะวันออกกลาง หรือในที่ใดๆก็ตาม เกิดการสู้รบกันขึ้นมาต่อสู้กันด้วยศาสตราวุธ พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนให้ดับ เพลิง ไฟที่ไหม้ เป็นศาสตราวุธเข่นฆ่ากันนั้น เกิดจากการที่เรา พยายามจะเอาชนะกัน แต่แพ้ตัวเอง คนที่แพ้ตัวเองแล้วจึงคิดจะเอาชนะคนอื่นเสมอ ทุกครั้งที่เราแพ้ใจตัวเอง เราก็คิดจะไปเอาชนะคนอื่นตลอดเวลา ถ้าเราชนะใจตัวเองแล้ว ศึกสงครามก็ไม่มี เพราะว่าการชนะใจตัวเองนั้นชนะด้วยธรรมาวุธ แต่การชนะคนอื่น เราก็ใช้สติปัญญาความเป็นมนุษย์เนี่ยไปคิดค้น ศาสตราวุธไปเข่นฆ่าคนอื่น เข่นฆ่าซึ่งกันและกัน ก็ยิ่งโหม ไฟให้ลุกไหม้ขึ้นไปอีก หานิพพานไม่เจอ ทำไมอาตมาภาพจึงใช้คำว่านิพพานในสงคราม เพราะ คำว่าสันติภาพแปลว่านิพพาน สภาวะนิพพาน สันติ ที่เราเรียกกันว่า peace peaceful เนี่ย สันติ ก็คือ นิพพาน ที่ใดไม่มีศึกสงครามที่นั่นก็มีสันติภาพ ก็คือสภาวะนิพพานนั่นแหละ พระอรหันต์ในพระพุทธศาสนา มีชื่อว่าสันโต หรือในศาสนาคริสต์ก็ใช้คำเดียวกันคือเซนต์ เซนต์ก็คือพระอรหันต์ก็มาจากคำว่าสันตะนี่แหละ สันตะสันติ ก็คือนิพพานสภาวะที่ปราศจาก ภัย ปราศจากไฟ เป็นสภาวะแห่งมิตรภาพ เพราะฉะนั้น คำสองคำนี้ จึงมีความหมายสำคัญมาก ในพระพุทธศาสนาของเรา ส่วนธรรมะข้ออื่นๆก็เป็นข้อปลีกย่อยที่สำคัญเหมือนกัน แต่ว่า สำคัญ ที่สุดก็คือ ความอดทนและก็นิพพาน คือการดับไฟในอารมณ์ เมื่อเราดับไฟในอารมณ์เราได้แล้ว ไฟก็จะไม่ลุกลามไปไหม้คนอื่น ไฟที่ลุกลามออกไปจากใจของเรา ไปเผาไหม้คนอื่น เมื่อใดก็ตาม เมื่อนั้น มันก็จะเกิดไฟลามทุ่ง เกิดกระแสแห่งราคะโลภะโทสะโมหะอิจฉาพยาบาท คู่เวรคู่กรรมไม่จบไม่สิ้น ข้ามภพข้ามชาติด้วย ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงสั่งสอน เหล่าสาวกของพระพุทธองค์อรหันต สาวกทั้งหลาย ว่าสำคัญมากนะ จะสอนคนให้ละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใสนั้น อุปกรณ์สำคัญคือเราต้องอดทน เราต้องรู้จักดับไฟในอารมณ์ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันมาฆบูชา ธรรมสถานจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้จัดขึ้นมา เพื่อที่จะ รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงมีต่อ สัตว์โลกทั้งหลาย และได้นำ พี่น้อง ครูบาอาจารย์ซึ่งมีท่านรองศาสตราจารย์จุมพลรอดคำดีอดีตรองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นประธานพร้อมคณาจารย์และนิสิตทั้งหลาย มาฟังธรรม มาสวดมนต์ และก็เวียนเทียนพร้อมๆกัน อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาบุญอำนวยพร ขออำนาจแห่งบุญกุศล บุญบารมี ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญดีแล้ว ที่เหล่าพระอริยสงฆ์สาวกทรงบำเพ็ญดีแล้ว ที่บรรพบุรุษบุรพาจารย์ทั้งหลายได้บำเพ็ญดีแล้วที่องค์บุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ผู้ทรงอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา ได้ทรงบำเพ็ญดีแล้ว ที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญดีแล้วก็ดี ขอจงเป็นบุญศักดิ์สิทธิ์อำนวยอวยพร ให้ทุกท่านพร้อมครอบครัวญาติมิตรบริวาร ภาระหน้าที่การงานเคหสถานยานพาหนะของท่านจงแคล้วคลาดปลอดภัย อุดมร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า สมปรารถนาจงทุกประการเทอญ
ติโย
โย วิวัช
วิวัชชันตุสัพพะโร
ชันตุสัพพะโร
โค
โค วินัส
สตุมาเต
ตุมาเต
ภ
ภวัต
วัตวัน